Okay, let's go.
โอ้ย เรื่อง
Double kill. Helmet protection.
ใครเปลี่ยนบาร์กูวะ เอ้ามีคนเติมไอ้นี่ให้แล้วว่ะ Battle Pass ว่ะ ใช่ป่าวะ เอาวะ เออว่ะไอ้เหี้ยแบงค์เติม Battle Pass ให้แล้วว่ะ เอาอะไรอะ 50ใครมันปั๊มให้วะ ไอ้
Double kill. Headshot.
ยิงสไนเซิร์ฟ15เลย
Chain headshot. Chain headshot.
บอกว่ากระโดดเชือก20 นาทีเท่ากับการวิ่ง30 นาทีเลยเหรอวะ
Chain killer.
โดดเชือกอะไรผมว่าสุดแล้ว สำหรับผมผมว่าโดดเชือกเลย แล้วแต่คนอ่ะ เป็นกากแปลกๆนะ PEETG.O.Y
Headshot. Headshot. Chain headshot.
โดดได้ไงวะ โอ้ยไอ้นี่เน็ตช้า เหี้ยอ้วนอย่างวาร์ปเลยพ่อ
Double kill.
ฮะ
Chain stopper. Headshot.
โอ้ที่ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย โอ้โห1-17ไอ้เหี้ย เหี้ยฝั่งกูแม่งเหี้ย1-18แล้วอ่ะไอ้เหี้ย
Double kill. Headshot.
1-21ไอ้เหี้ยเอ้ย เออ 21แล้ว บ้าไปแล้ว ให้ตายเถอะไอ้ชาย
Red team win.
Okay, let's go. Double kill. Triple kill.
โอ้ S 32เกียโนปืนใหม่อ่ะ อยู่ยากก็เดตัววิกเจอปืนใหม่เข้าไปอยู่ยากเลยเนี่ย ก็ปืนใหม่ไงที่มันแรงเท่าไหร่นะ
Triple kill.
โอนดี้
Chain killer. Chain killer.
ไม่ใช่ชื่ออะไรวะ ไอพินแดดเอสาม เออ ถึงกับตั้งชื่อห้องโนเลยอะอยู่ยากเลยบอกเลย
Chain stopper. Double kill.
ง่ายเล่นยากช่างแม่งขอให้ปืนแรงแล้วก่อน
Triple kill. Chain killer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 .
มีตัวนะ
Chain killer.
แต่แม่งเจอP90ไอ้สัตว์ลั่นสี่เลย ลั่นสี่ด้วยนะ ไม่โดนเลยเหี้ย แม่งเล็งขึ้นหัวแม่งกระดีดไอ้เหี้ย มัน APCI ป่าวะนี่เจอเลยสัตว์ โอ้25แล้วไอ้เหี้ย
Chain stopper.
ไอ้จอมีดฟันเลยไอ้เหี้ย
Double kill.
โอ้ยเหี้ยไม่โดนเลย
Triple kill.
36
Chain killer. Chain killer.
เมื่อไหร่รับชุดนี้จะออกไปวะไอ้เหี้ย รับชุดใหม่เถอะ ชุดเสื้อแดงไอ้เหี้ยทำหาอะไรไม่ได้เลย แค่กากมันทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลยอะค่ะ แบบนี้ เอาแต่คนเก่าๆมาเป็นเนาะเอาคนแต่พวกมันมาเป็น มันเอาไอ้พวกแก่ๆก็เอาแต่คนพวกที่แบบว่าเรียกอะไรอะ พวกที่มีแบบอำนาจพวกที่มีอำนาจอะไรเงี้ยมีหัวมีเงินมีอะไรเงี้ย ก็เอาแต่พวกที่แบบว่า นายกแบบ ที่แบบว่า ที่แบบว่ายังไงอะ ไม่ค่อยมีหัวคิดหรือแบบว่าที่เอาง่ายที่อยู่ฝั่งเดียวกับมันอะที่ทำให้มันได้ผลประโยชน์อะ มันก็จะทำอย่างนั้นแหละ ก็พี่ลองให้คิดดูเลยถ้าเอาคนรุ่นใหม่เป็นอ่ะเชื่อป่ะ ไอ้พวก ไอ้พวกคนรวยๆรายใหญ่เศรษฐีอ่ะเชื่อดิหุ้นตกหวบอ่ะ ไอ้ที่มันพูดแบบว่าถ้าผมเป็นผมจะทำให้ประชาชนอย่างงู้นอย่างเงี้ยแม่งจริงๆไม่ใช่เลยเว้ย มันจะทำให้แต่คนที่รวยอ่ะรวยขึ้นไปอีกอ่ะ ใช่ประชาชนมันก็ น่าจะใช่แหละก็สินเซงอายุ 90
Okay, let's go.
เห็นเขาบอกว่าเนี่ยไทยมันจะเข้าวิกฤตต้มยำกุ้งอีกแล้วเนี่ย ว่าตายแน่ถ้าเข้าอีกรอบอ่ะ แต่อีกผมเชื่อผมดีเนี่ยอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวไทยก็เป็นแบบเราอ่ะ เงินเฟ้อเงินอันเนี้ย ไม่ได้ลดค่าเงินบาทอะไรเงี้ยมาดูดิ ถ้าเศรษฐกิจมันยังบริหารเข้าข้างแต่คนที่แบบว่ารวยๆก็เคยคิดนะเอาจริงปะ ว่า ไอ้เหี้ยมึงบริหารอ่ะมึงให้แต่คนรวยมันได้อะแล้วมึงคิดดูดิถ้าคนจนมันไม่ได้ตังค์อ่ะแล้วไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันจะเอามันจะมันแล้วไอ้พวกนั้นมันจะขายของให้ใครวะ แล้วลองนึกสภาพเดี๋ยวไอ้พวกเจ้าสัว10 คนอ่ะ แล้วคนไทยแม่ง จนไม่มีตังค์สักคนอะอ่ะกูอยากรู้ของในประเทศอ่ะมึงจะขายให้ใคร เหลือนมัน ก็อย่างว่าแหละมันเอาแต่พวกนักการเมืองมาเป็นอ่ะ เอาแต่ มันเอาแต่พวกนักการเมืองที่แบบว่า โกงแต่กินแต่ชาติ แต่ก็อย่างว่าแหละคือ คนอ่ะเนี่ยแม่ง มันไม่มีใครหรอกคิดที่จะแม่งแบบว่า ทำดีอ่ะ นี่มันโลกชีวิตจริงนะ ก็อย่างว่าแหละมันไม่เหมือนในละครหรอก ชีวิตจริงมันต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดด้วยใครแข็งแกร่งก็อยู่รอดอะใครอ่อนแอก็แพ้แค่นั้นแหละ เออประมาณนั้นแหละ คนเรามันต้องเกียรตะเกียกตะกายด้วยตัวเองเว้ย แข็งแกร่งพอก็อยู่รอด อ่อนแอก็คือตายแค่นั้นเอง
Headshot.
นี่แหละชีวิตโลกเรามีอยู่แค่นี้แหละสู้กันด้วยอย่างเงี้ยแหละ แต่อย่างที่บอกอะ ขยัน แค่นั้นแหละอดทน อะไร
เดี๋ยว
ไอ้การลินนะมีลูกสี่คนเลยเหรอวะ การลิน1412เฮียไม่รู้ต้องสี่คนเลยอะเฮีย เออ แต่ก็เข้าใจเหตุผลได้ว่าทำไมถึงมีเยอะ พี่ ไม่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 แฟนมีคนเดียวพี่ลองไปดูแฟนเขาดิไอ้เหี้ยแล้วพี่จะรู้เลยว่าทำไมถึงมีคนเยอะทำไมถึงมีลูกเยอะ เหี้ยแฟนโคตรสวยอะ เดี๋ยวจะส่งให้ดู สวยสวยจริงไอ้เหี้ยแบบ จัดเนี่ย
Chain killer.
Kill. Triple kill.
เอาไอ้เหี้ยอะไรมาขาย มันเอาถ้วยบอลโลกมันเอาถ้วยบอลโลกมาขายอ่ะ ไปตีหัวพ่อมันนั่นไอ้เหี้ยจีบ เอาถ้วยบอลโลกมาขาย เอาไปทุบหัวพ่อมันนั่นไอ้เหี้ย พ่อทำเหี้ยอะไร ของกำ ของกำกับไอ้เหี้ย แรงเท่าไหร่วะ แรง98มีแรงอยู่นะไอ้เหี้ย แต่มันตีช้าไง แต่มันก็แรงแค่98
Double kill.
มันมีโอกาสที่แบบว่าทีเดียวไม่ตายอยู่แล้วขนาดไอ้เหี้ย มีดแรงร้อยฟันเดียวยังไม่ตายเลย ผมว่า lightsaber ดีสุดละในเกมณตอนนี้นะ
Chain killer.
น่าจะถูกสุดแล้วแหละ
Chain killer.
เปิดปืนฉีดน้ำเล่นเลย
Chain killer.
Water Gun 2016
Blue team win.
เสียดายไอดีเนี่ย